นี่คือการการแต่งตัวของอาจารย์สวน
ครับครับ
ก่อนจะขึ้นเวทีนะครับดูนะครับพี่น้องครับ โอ้โอ้หนักหนัก โอ้หนัก โอ้หนัก ไม่ผู้ใดเฮ็ดได้เด้ ไม่ผู้ใดเฮ็ดได้คือเพิ่นเด้ ถ้าแล้วตอนเพิ่นสิสะบัดคิ้วเขาจังแต่เบิ่งคิ้วยึกยึกเพิ่นเฮ็ด โอ้เริ่มนี่คมๆขึ้นมาแน่แล้ว เอาข้างเดียวเราล่องตีคิ้วเบิ่งดูมันเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาตั้นได้ครับ
มันบ่ทันได้เข้าแต่
นั่นเลย มันบ่ได้
โอ้บาดนี่
ล่ำมานี่หลาย
หลายขึ้นแล้วติ
หลายแล้วขึ้นแล้วมันกะ เกี่ยวเฮากะ
โอ้พุ่นพุ่นโอ้โอ้ขนาดข้างเดียวได้พุ่นล่ะโอ้ เอาข้างสอง สะบัดข้างสองโอ้ คนจะได้มาคิวคมครับแก
ครับมันล่ะ
หาพ่อพ่อในจกโลก
คมคมมาแตะเกิด
โอ้เป็นมาแต่เกิด
บางทีมาน่ะไปดังไฟ
เออ
ไว้ที่ย่างเนี่ย
เออ
มันเลยลวกแค่นี้ ปกติมันคมไม่ได้เขียนเลย
โอ้ย เอาซะ
อ่าเดี๋ยว
แต่งเข้าไปรอซะละเกิน โอ้สอคือตู้แท้
เมืองมามันเดี๋ยว มันใกล้สิแล้วแล้วก็
โอ้ พอแล้วแล้วก็ต้องหันหน้ามาตีคิวเบิ่งมัน เออเดี๋ยวเนี่ยคนเบิ่งมันสิได้
โอ้คนเมืองบ่จะนี่ฮะน่ะ
เอาเบิ่งละไทยทอดสดเนาะ
ว่าตายสดๆ
เออเพิ่นมา เขาเบิ่งในกระเป๋าให้แน่มีหยังแน่แน่หั่น
โอ้ยโอ้นั่นเนี่ย โอ้โห
กระเป๋าเครื่องสำอางมีหยังแน่หั่น
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอียงใส่เอียงขวาของแท้ตอนเอียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเบิ่งดูเบิ่งดูเอามีหยังแน่เอา โอ้
อืม
อันนี้โอ้โอ้ยังล่ะ
เอาเอาไว้แต่ก็เนื้อฝาฝา
ไอ้ โอ้ฝาสอ
ฝาต่อเจนเกี้ยว
โอ้ในกระเป๋า
ในกระเป๋า
โอ้
อัน
นี่ทุกอย่างเลย
นี้นะกลนวด
โอ้เนี่ยกดหนวด
อันนี้นะซองผ้า อันนี้นะท่าพี่ศพนี่นี่นี่
อ๋อต้องต้องมีหน้าท่าติ โอ้ยได้เรียนคาถาบ่
โอ้หลายศพ ง่ายเล่นจ้า
เย่
เมตตาคุณนางละเมตตาเมตตาคุณนางละเมตตาเมตตาคุณนางละเมตตา
เอาพี่ยังอีกขวดน้ำนี่ก็แม่นตินี่
หัวน้ำกินมาแล้ว
โอ้เอาโอ้
อันนี้อันนี้จีแซงเก่งดิ
ฮะ
จีแซงเก่ง
เออใช่เก่งต้องให้เพิ่นเบิ่งทุกอย่างเลย
เออเออเออเบิ่งเลย
คือคือ
ของแท้ของแท้ของแท้
จก อ่า จกใส่บอกแค่สวนเลยมือนี้มันต่อ
อ่ะ
เห็นทุกอย่างเอา
เงิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตดนะกูยันนะเนี่ย
ตัวมันเก่งนะ
โอ้สิถอดเก่ง
เห็นในจันสวนให้เห็นเลย
เออเห็น
จะ
ถอดออกเลยกางเกงในก็เห็นแล้วพี่น้องแม่มึงไป <laughs> โอ้ยกางเกงในอ่ะ เฮ้ยไหนจังจังพูดซิบ พูดเหรอ เอ้ยด่าคน <laughs> โอ้เออโอ้ยของแท้ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้โอ้ย ด่าขอดดีแท้
บ่ขอดว่าแม่นสวนครับ
สวัสดีครับ
โอ้พ่อตัวจริงเลยเนี่ย
เอ้า ใส่คนกำลังไทยทอดจันสวน
เออ
เปลี่ยนเสียผ้าอยู่นี่แหม่
ผู้ดักขอดเตะเอาเอาฟัง
โอ้ยหากินใส่คนได้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ได้
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใส่แล้วโอ้อาจารย์มา
อ้าวสวัสดีครับ
พอดีอาจารย์
ว้ายห่า
ไทยมาพอดี
เห็นว่าคน
ไทยเดียวกันไทยเดียวกัน
อัน อันสองเข็มน่ะถอดได้แม่นแม่นไหมมัน
<laughs>
ใส่แน่
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อยู่ใส่ตัวนี้อยู่ตัวอยู่ใส่
อยู่นี่แล้ว
บ่อันเราอันมันอยู่แม่ที่บ้านเราไปไปไทยมันนั่นเตะ
มาอยู่น้ำไม่หอมนี่แหละ
ครับ
อยู่อยู่ใส่
บ้านวังตอนี่แม่
มันสอน
บ้านเดียวกันก็มานานเลยล่ะครับ
เอาเตะ
อ่า
บ้านเดียวกัน บ้านที่แล้วว่าก็คว้าไปอีกหน่อยหนึ่งเดียว ครับ มากับไปไอ้
ผู้เดียวทำผู้เดียว
เออมาพูดเดียวกันแม่แม่มัน
ของแท้ของแท้
มีหมู่ดอก
พอดีอันมามาหาพี่น้องอยู่อันนนนนอย่างนนศิลาเนี่ยนนสมเพชรตรงนั้นเลยเออ
กินข้าวไปบัดนี้
เรียบร้อยแล้วกินนั่นแช่มมาแล้ว นี่แหละยุ่ใส่มาน้ำหอม กำลัง กำลังสิมุนมาดิ
ใส่สลัดใส่สลัด
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มากับไผ
อาจารย์อุทัยอาจารย์อุทัยมาพอดีมาหาหอมจันทร์เพื่อนมันสายเดียวกัน
เอ้า
สายเดียวกันสายเดียวกัน
เจ้าอยู่ใส่
หมอลำคนค้นคน
ชัยภูมิ ชัยภูมิ
อ่ะ
อาจารย์ได้คนคนคน
เจ้าสิ ไอ้ไทยฮะ
หมอลำเอา
เอ
นี่
อถ้าเป็นจื้อกันว่าได้ส่วนเนี่ย
อาจารย์อุทัย รายการคนคนคน
รายการคนค้นคน
จักปีดอก
โอ้
ผมก็จื้อกันได้ผมก็จื้อ
ไม่
จัก
กันได้
จักสิบกว่าปีแล้วสิ
สิบกว่าปีแล้วเขาพอกันได้
โอ้ หากินคนเลย
ป้า ก็ว่ามันไทยไหนใช่ไหนก็ก็ว่าไปเนาะบัดบัดนี้ใช่พุ่มสิบัด
เออ
เออของแท้
ของแท
ของแท้
้
นี่แหละโอ้ย
อันนี้เด้อหมอลำอ่าหรือไทย เป็นบ่ครับ
อรุโนไทย
อ่าอรุณไทย
อรุโนไทยอาจารย์อรุโนไทย
เออ
อ่าครับครับอย่างนี้เพิ่น
ในรายการคนค้นคนก็นี่แหละต้นตำรับ
คนคนคนเนี่ยมันคนคนข่อยด้วย
คนคนคน ว่าเป็นคนคนค่อยครับ
โมแม่น
คนคนคนเมื่อนี้จะมาคนอาจารย์สวนอ่าครับ
โอ้ของแท้ของแท้
ครับหอมจันทร์
ครับผมครับผม
แมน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 
อ่าครับคุณธีรวัตร
อ่า
อ่าแมนแมน
ไทยจะเป็นไฟเนาะคนคนเนี่ยมันถึงเลย
แมนแมนคือทอดลายคือทอดลาย อืมอันนี้สองเข็มไปเนี่ยสองเข็มไป
สองสามผุน
โอ้ย
รุ่มที่สองแล้วเนี่ย เอาเอา
เรียบร้อยบ่มีปัญหาครับเรื่องมัน
เดี๋ยวเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ดื่มบ่ได้
ดูดีแต่ว่าบ่ใครมีแห้ง
ดีคือบ่มีแฮง
มันนอนแต่หน้า
โอ้ยนอนแต่นาหลายเป็นสั้นแหละ
ไม่ต้องห่วงหรอก
อาจารย์เชิญพูดเลยนะครับ มองหาห้องอาจารย์เลย
ไปไปเดี๋ยวมีเรื่องคุยกันนะ เออบัดนี้อาจารย์ครับ
เอา
เออบอกพี่บอกน้องมือแรง
ว่า
อำเภอซ้ำสูงเด้อ
เออ
พี่น้องอำเภอซ้ำสูงลำใจใจแค้น
รอบ รอบประมาณจัก ซ้ำใส่แค้นกับหอมจันทร์รอบที่เจ็ดปีที่ผ่านมา
เจ็ดปีที่ผ่านมาครับ
เอาก็กลับขึ้นมาเจอกันอีก
หัวตะกับขึ้นมาเจอกันบานี้มีตะกองท่อมกับแค้น
ของแท้ ของแท้อีกวัน
มาเบิ่งเลยว่าแค้นกับลำ ไผอยู่ไผไป
สุดยอด
แค้นนี่ทันทาเป่าว่าคนเบาอยู่เด้
แฟนครับว่า สิเป่าครับหอมจันทร์ตลอดบ่หมอแค้นสวนสีนี้ไปใช้อีกบ่พะนะ
บ่หนีครับบ่หนีเอาให้ตายจากกันเลยบัด
เอาโอ้วันนี้ โอ้เอาสวดๆนะพี่น้องครับเอาโอเคคัรับ
ครับสวัสดีคร บ